ความชื่นชอบของนักตะเกียงเนี่ยนะครับ คนที่สะสมอย่างวัตถุโบราณอย่างตะเกียงเนี่ย มันก็จะมีความชอบตะเกียงในแต่ละรุ่นเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะชอบที่มูลค่านะครับ ยิ่งเก่ายิ่ง ราคาสูง บางคนอาจจะชอบที่ฟังก์ชันการใช้งานที่มันแปลกกว่าชาวบ้านนะครับ หรือว่า บางคนอาจจะชอบที่มันดู ไม่ค่อยเหมือนตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นเจ้า Coleman นะครับโมเดล 275 ตัวนี้นะครับ เจ้า Coleman โมเดล 275 เนี่ยครับ ก็จริงๆอายุในการที่ผลิตออกมาจำหน่ายเนี่ยก็ไม่ได้ยาวนานนะครับ ถ้าเทียบกับตะเกียง โมเดลอื่นของ Coleman แล้วก็ถือว่าค่อนข้างสั้นนะครับ แต่ว่า ด้วยความแปลกนะครับ ก็คือโป๊ะแก้วเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษเลยก็คือมันจะเป็นโป๊ะทรงที่เป็นกรวยบานออกนะครับ ซึ่งเราไม่ค่อยเห็นในตะเกียงยี่ห้ออื่นๆหรือรุ่นอื่นๆนะครับ แล้วก็หมวกก็จะเป็น หมวกมันก็จะเป็นทรงแปลกๆนะครับ ถังก็จะออกป้านๆนะครับ ก็ทำให้ผมเนี่ย เตะตานะครับ บอกเลยว่าตอนที่เห็นครั้งแรกก็รู้สึกเตะตา ก็ไปซื้อจากร้านสะดวกซื้อนะครับ eBay AB นะครับ ถ้า หลายคนโชคดีนะครับ หลายท่านโชคดีอาจจะได้ตะเกียงรุ่นนี้ที่มี เคสนะครับ เป็นเคสพลาสติกที่เราเรียกว่า clamshell คราวนี้ ในแง่นวัตกรรมเนี่ยมาดูว่าเจ้า 275 เนี่ยมันแตกต่างกับ รุ่นอื่นๆยังไง จริงๆ 275 เนี่ยโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็เอาจากตะเกียงโมเดล 220 นะครับ ยอดนิยมของ Coleman นั่นแหละนะครับไส้ในพูดง่ายๆว่าไส้ในเป็น 220 แต่ว่ามาเปลี่ยนระบบหลายอย่าง เปลี่ยนหน้าตาถัง เปลี่ยนโป๊ะแก้ว เปลี่ยนใหม่หมดเลย เปลี่ยนหมวกนะครับ แต่ว่า generator เนี่ยใช้ตัวเดียวกัน มันความสว่างเนี่ยก็จะใกล้เคียงอยู่ประมาณที่ 350 แรงเทียนประมาณนั้นนะครับ เป็นตะเกียง2ไส้นะครับ แล้วก็ทำโป๊ะ เริ่มทำเป็นโป๊ะฝ้าขึ้นมาเป็นซี่ๆเพื่อไม่ให้กวนตาผู้ใช้งานนะครับ จุดเด่นอีกอย่างของ 275 ที่พัฒนามาแล้วถือว่าเป็น เรียกว่าเป็นโครงสร้างที่ใช้มาอยู่จนถึงปัจจุบันก็คือเจ้าระบบ การเปิดวาล์วเปิดปิดแรงดันนะตะเกียงรุ่นเก่าๆของ Coleman เนี่ยเราจะเห็นว่ามักจะมีวาล์วอยู่2ตัวนะครับ จริงๆก็คือวาล์วเปิดน้ำมันกับตัวที่ดันนมหนูนะครับแต่ 275 เนี่ยเป็นตัวแรกที่ปรับปรุงระบบวาล์วเนี่ยเป็นตัวเดียวมันจะมีวาล์วแค่วาล์วเดียวนะครับ ก็นับว่าตรงนี้เป็นพื้นฐานของตะเกียงมาถึงยุคปัจจุบัน ครับ ก็ทำการจุดเจ้า 275 มาแล้วนะครับ ก็ ด้วยความสว่าง 350 แรงเทียนนะครับ ก็เรียกว่าใช้ในยามค่ำคืนเนี่ยสว่างพอเพียงเลยนะครับ แล้วก็ แถมมีโป๊ะฝ้ามาให้จากโรงงานเสร็จสรรพนะครับทำให้ไม่กวนตาเวลาถ้าเราต้องแขวนตะเกียงในระดับสายตานะครับ เจ้าตะเกียงตัวนี้ นะครับ ดูจากก้นถังเนี่ยบอกว่าผลิตเมื่อเดือนมิถุนายนปี 1981 นะครับ ก็อายุอานามก็ 30 กว่าปีนะครับ ผมได้มาก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับ ใส่น้ำมันผูกไส้ใหม่จุดก็ สว่างใช้งานดีเหมือนเดิมนะครับ นับว่าเป็นตะเกียงที่แปลกแล้วก็น่าใช้ตัวหนึ่งนะครับ หวังว่าคนที่ชอบตะเกียง เก่า Coleman ก็ คงจะถูกใจนะครับ ขอบคุณครับ